สวัสดีค่ะพิกุล Channel นะคะ อี พี นี้พี่กุลมีเด่นบนระยะยาวมาฝากเพื่อนๆสองสูตรนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูสูตรกันเลยนะคะ เพราะว่ามันยาวค่ะเพื่อนๆอ่า อันนี้เป็นสูตรที่หนึ่งนะคะพี่กุลเอามาให้ดูทั้งหมดสิบงวดนะคะเพื่อนๆอ่ามาดู งวดที่หนึ่งกันนะคะ คำนวณได้หนึ่งสองหกนะคะเพื่อนๆออกหกหกสองนะคะ สองเข้าหลักหน่วยแล้วก็หกเข้าหลักร้อยนะคะหลักสิบ หนึ่งสองหกเข้าทั้งสามหลักนะคะ เอามาดูงวดที่สองนะคะคำนวณได้ศูนย์หนึ่งห้านะคะเพื่อนๆออกหกหกห้า เข้าที่ห้านะคะหลักหน่วยนะคะ อ่าทีนี้เรามาดูงวดต่อมานะคะ คำนวณได้สองสามเจ็ดนะคะเพื่อนๆออกเก้าหกสอง เข้าสองนะคะหลักหน่วย หลักเด่นบนของพี่กุลมาได้ทุกหลักนะคะเพื่อนๆเข้าได้ทั้งสิบ ทั้งร้อยทั้งหน่วยนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูงวดต่อมานะคะคำนวณได้ศูนย์หนึ่งห้านะคะเพื่อนๆออกศูนย์สี่สี่เข้าศูนย์หลักร้อยนะคะ งวดต่อมานะคะคำนวณได้หกเจ็ดหนึ่งนะคะออกสองสองหนึ่ง เข้าหนึ่งหลักหน่วยนะคะเพื่อนๆอ่างวดต่อมานะคะ คำนวณได้เก้าศูนย์สี่นะคะออกแปดสี่สามเข้าสี่หลักสิบนะคะ งวดต่อมานะคะเพื่อนๆคำนวณได้หนึ่งสองหกนะคะออกแปดหกสามเข้าหกนะคะหลักสิบ อ้าวทีนี้เรามาดูวิธีการคำนวณกันนะคะ สูตรที่ใช้นะคะเป็นสูตรง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆหลักแสนสองครั้งนะคะหลักพันหนึ่งครั้ง เราก็จะได้ศูนย์บวกศูนย์เป็นศูนย์นะคะศูนย์บวกเจ็ดเป็นเจ็ดนะคะเพื่อนๆเจ็ดบวกหนึ่งนะคะเป็นแปด แล้วก็บวกสี่นะคะก็จะเป็นสอง ได้เจ็ดแปดสองนะคะเพื่อนๆ เจ็ดแปดสองออกสองศูนย์เก้านะคะเข้าสอง หลัก ร้อยนะคะหลักร้อย อ่ะทีนี้เรามาดูงวดต่อมานะคะ งวดต่อมานะคะงวดที่แล้วนะคะ หลักแสนสองครั้งนะคะเจ็ดบวกเจ็ดได้สี่นะคะ หลักพันศูนย์นะคะ ได้สี่ ก็ได้สี่นะคะสี่บวกหนึ่งเป็นห้านะคะ ห้าบวกสี่ ก็จะเป็นเก้า ได้สี่ห้าเก้านะคะออกเจ็ดเจ็ดเก้าเข้าเก้าหลักหน่วยนะคะ มาทีนี้เรามาดูงวดนี้กันนะคะว่า สูตรที่หนึ่งของเราคำนวณได้เลขอะไรนะคะเป็นสูตรง่ายมากๆเลยค่ะพี่ อ่ะทีนี้เรามาดูกันนะคะสูตรมีเข้ามีหลุดนะคะเพื่อนๆ ใช้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ อ่าเรามาดูหลักแสนของเรานะคะสองครั้งแปดบวกแปดเป็นหกนะคะหกบวกเจ็ดเป็น สามนะคะเพื่อนๆ สามบวกหนึ่งเป็นสี่ แล้วก็สี่บวกสี่ก็จะเป็นแปดนะคะ งวดนี้ของเรานะคะเด่นบนระยะยาวระยะยาวนะคะได้สาม สี่ แปด มาได้ทุกหลักนะคะเพื่อนๆอาจจะมาหลักอาจจะมาตัวไหนก็ได้และอาจเข้าหลักไหนก็ได้นะคะอ่ะทีนี้เราได้สูตรที่หนึ่งกันแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูสูตรที่สองกันต่อนะคะทีนี้เรามาดูเด่นบนระยะยาวสูตรที่สองของเราต่อนะคะพี่กุลเอามาให้ดูสิบงวดเช่นกันมันเข้ามาแล้วสิบกว่างวดนะคะเพื่อนๆอ่ะทีนี้เรามาดูกันนะคะ งวดที่หนึ่งนะคะ สูตรที่สองอ่ะแปดบวกสองนะคะได้ศูนย์ ศูนย์บวกสี่เป็นสี่ สี่บวกแปดได้สองนะคะเพื่อนๆแล้วก็บวกไปสองแล้วก็บวกสี่นะคะคำนวณได้สอง สี่ แปดนะคะงวดแรกออกหก หก สองนะคะเข้าสองหลักนะคะหลักหน่วย อ่าทีนี้เรามาดูงวดต่อมานะคะ ศูนย์บวกสองเป็นสองนะคะหกบวกเจ็ดเป็นสาม สองบวกสามเป็นห้า ห้าบวกแปดเป็นสามนะคะสามบวกสองเป็นห้าบวกสี่เป็นเก้า สาม ห้า เก้านะคะเพื่อนๆออกหก หก ห้า ออกห้านะคะหลักหน่วย อ่าทีนี้เรามาดูงวดต่อมานะคะ ที่คุณไปอย่างไวนะคะ อ่าสองบวกสองเป็นสี่นะคะหกบวกเก้าเป็นห้า สี่บวกห้าเป็นเก้า เก้าบวกแปดเป็นเจ็ดนะคะเจ็ดบวกสองเป็นเก้าบวกสี่เป็นสาม เจ็ดเก้าสามนะคะออกเก้าหกสอง เก้าหลักร้อยนะคะ อ่าทีนี้เรามาดู งวดต่อมานะคะ หกบวกแปดเป็นสี่นะคะหกบวกศูนย์เป็นหก สี่บวกหกเป็นศูนย์ ศูนย์บวกแปดเป็นแปดนะคะบวกสองเป็นศูนย์บวกสี่เป็นสี่ ได้แปดศูนย์สี่นะคะเพื่อนๆออกศูนย์สี่สี่นะคะศูนย์หลักร้อย สิบหลักสิบหลักหน่วยมาทั้งสามหลักเลยนะคะ รอสอนอเลยนะคะเพื่อนๆ อ่าทีนี้เรามาดูงวดต่อมานะคะ หกบวกศูนย์เป็นหกนะคะสี่บวกสองก็เป็นหก หกบวกหกเป็นสอง สองบวกแปดเป็นศูนย์นะคะบวกสองแล้วก็บวกสี่นะคะศูนย์ สอง หกออกสอง สอง หนึ่งเข้าสองนะคะหลักร้อยกับหลักสิบนะคะ อ่า ทีนี้เรามาดูงวดต่อมานะคะ หกบวกสี่เป็นศูนย์นะคะสองบวกแปดเป็นศูนย์ ได้แปดนะคะบวกสองแล้วก็บวกสี่นะคะแปดศูนย์สี่ ออกแปดสี่สามนะคะเข้าแปดหลักร้อยนะคะแล้วก็สี่หลักสิบนะคะ หลักร้อยกับหลักสิบ อันนี้เข้าสองหลักเลยนะคะอ่าทีนี้เรามาดูงวดนี้นะคะ คำนวณนะคะสองบวกหกได้แปดนะคะสี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้า แปดบวกห้าเป็นสาม สามบวกแปดเป็นหนึ่งนะคะบวกสอง แล้วก็บวกสี่นะคะหนึ่ง สาม เจ็ดออกแปด หก สามเข้าสามนะคะหลักหน่วย อ่าทีนี้เรามาคำนวณกันนะคะ เรามาคำนวณกัน อ่าสูตรที่ใช้นะคะเพื่อนๆอ่า ใช้หลักหมื่นนะคะ สองครั้ง เก้าบวกเก้าเป็นแปดนะคะ หลักร้อยนะคะ สองครั้ง แปดบวกแปดเป็นหกนะคะ หลักสิบหนึ่งครั้งนะคะหก หน่วยล่างนะคะหนึ่งก็บวกแปดคงที่นะคะ แปดบวกหกเป็นสี่ หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด สี่กับเจ็ดเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกแปดเป็นเก้านะคะ เก้าบวกสองเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกสี่เป็นห้านะคะ ได้เก้าหนึ่งห้านะคะ ออกสองศูนย์เก้า เข้าเก้านะคะ หลักหน่วย อ่าทีนี้เรามาดูงวดตอนงวดที่ผ่านมานะคะ หลักหลักหมื่นสองครั้งนะคะ สามบวกสามบวกสามเป็นหก หลักร้อยสองครั้งนะคะสองบวกสองเป็นสี่ หลักสิบศูนย์นะคะ หน่วยล่างหนึ่งแล้วก็ลบแปดคงที่นะคะหกกับสี่เป็นศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกแปดเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่ง เก้าบวกสองนะคะเป็นหนึ่งแล้วบวกสี่เป็นห้าได้เก้าหนึ่งห้าเหมือนกันนะคะออกเจ็ดเจ็ดเก้านะคะเก้าหลักหน่วย อ่าทีนี้เรามาดูงวดนี้กันนะคะว่าเด่นบนของเรา ที่มาได้ทุกหลักนั้นเราคำนวณได้เลขอะไรนะคะ หลักแสนนะคะสองเอ้ยหลักหมื่นนะคะสองครั้งศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์นะคะ หลักร้อยสองครั้งเจ็ดบวกเจ็ดเป็นสี่ หลัก สิบนะคะได้เจ็ดนะคะหนึ่งครั้ง หน่วยล่างสามนะคะแล้วก็แปดคงที่ ศูนย์บวกสี่เป็นสี่นะคะเจ็ดบวกสามได้ศูนย์ สี่บวกแปดได้สองนะคะเพื่อนๆสองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกสี่เป็นแปดนะคะเพื่อนๆสูตรที่สองของเราได้สอง สี่ แปดมาได้ทุกหลักนะคะเพื่อนๆสูตรไม่เข้ามีหลุดนะคะเดี๋ยวพี่กุลจะมา สูตรที่หนึ่งมาให้ดูนะคะ ทีนี้พอสูตรที่หนึ่งมาเปรียบเทียบปุ๊บเนี่ยนะคะเพื่อนๆมันก็จะชนกันที่สี่กับแปดนะคะเพื่อนๆอันนี้สี่กับแปดอันนี้ก็สี่กับแปดนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เด่นบนของเราก็จะได้ สี่ แปด สอง สามนะคะเพื่อนๆมาได้ทุกหลักนะคะขอบพระคุณที่รับชมนะคะ ขุดมีค่ามีหลุดนะคะใช้เป็นแนวทางนะคะเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะสวัสดีค่ะ